เลขท้ายบัตรประชาชนบอกนิสัย จิตใต้สำนึกในตัวคุณ และคนรอบข้างได้อย่างน่าประหลาดใจ หลายคนคงเคยได้ยินว่า ตัวเลขนั้นมีความเกี่ยวเนื่องกับตัวบุคคลทุกคน ยิ่งเป็นเลขบัตรประชาชนที่ไม่สามารถเปลี่ยนได้นั้น ยิ่งสามารถทำนายอะไรบางอย่างในตัวตนได้ง่าย ขึ้นเป็นอย่างมาก วันนี้เราจึงมีคำทำนายนิสัยลึกๆจากเลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนมาฝาก และต้องบอกว่าแม่นสุดๆ ลงท้ายด้วยเลข0 เลขนี้เป็นเลขที่ไม่ค่อยสู้ดีนัก เป็นเลขแห่งการเสียสละ ชีวิตมักผ่านประสบการณ์ที่ล่อแหลมหรืออันตราย แต่ก็จะพ้นภัย เพราะบุญเก่าที่สะสมมา จึงเป็นการเตือนว่าชีวิตนี้ต้องเสียสละ ช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอแต่โดยนิสัยลึกๆแล้ว เป็นคนรักสันโดษ ชอบเก็บตัว เก็บความคิด มีความคิดเป็นของตัวเองสูงมาก แต่เวลาเข้าสังคมก็มักจะโดดเด่น เป็นที่ต้องการของคนรอบข้างอยู่เสมอ ในทางกลับกัน บางคนก็มีนิสัยที่มีแนวคิดก้าวล้ำ มีไอเดียแหวกแนวอยู่เสมอ ลงท้ายด้วยเลข1แสดงถึงความเด็ดเดี่ยว กล้าทำ กล้าแสดงออก เป็นผู้นำในหน้าที่การงานอยู่ในจำพวกแนวหน้า และบางครั้งถูกคนอื่นมาขอความช่วยเหลือทั้งทรัพย์สินเงินทอง และคำปรึกษาอยู่ตลอดเวลา จนทำให้ไม่เป็นตัวของตัวเองเท่าที่ควร แต่หากไม่พอใจใครแล้ว เขาจะไม่สนใจเลยเด็ดขาด เป็นจำพวกหยิ่งในศักดิ์ศรีฆ่าได้หยามไม่ได้ ไม่ยอมก้มหัวเพื่อลดศักดิ์ศรีให้ใคร หากจำเป็นจริงๆ ยอมให้ได้เพียงกายเท่านั้น และมีนิสัยละเอียดอ่อนในเรื่องความรัก หมดเปลืองเท่าไหร่ก็ยอมเพื่อความรัก ในอนาคตหากเป็นนักธุรกิจ จะประสบความสำเร็จและสามารถทำงานได้ดีทุกแขนง ลงท้ายด้วยเลข2คุณเป็นคนที่มีอารมณ์อ่อนไหว เปลี่ยนแปลงได้ง่าย มักใช้อารมณ์มากกว่าที่จะใช้เหตุผลในการทำสิ่งต่างๆ จึงทำให้บางครั้งก็ขาดความเด็ดขาดในการตัดสินใจ อีกทั้งเลข2ยังแสดงถึงเป็นที่รักของมิตรสหายมากมาย เป็นคนที่มีปัญญาดี มีไหวพริบเรียนรู้สิ่งต่างๆได้อย่างรวดเร็ว หากต้องการที่จะมีกิจการเป็นของตนเองควรร่วมทำกับผู้อื่น โดยเฉพาะกับคู่ครองของตน จะทำให้ประสบความสำเร็จได้ไม่ยาก นอกจากนี้แล้วผู้ที่ได้ผลลัพธ์เป็นเลข2 ยังเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดต่อเพศตรงข้าม และเป็นที่รักของผู้อื่นอยู่เสมอ จึงทำให้มีความรักเข้ามาหลากหลาย ดังนั้นจึงควรมีความหนักแน่นให้มาก จึงจะทำให้ความรักยืนยาวมากยิ่งขึ้นได้ ลงท้ายด้วยเลข 3 เป็นคนขยัน รักอิสระ กล้าสู้ กล้าลุย มีไหวพริบ ฉลาด คุณจึงควรใช้ความเด่นด้านฉลาดให้ถูกที่ถูกทาง และถูกกาลเทศะ เพราะบางครั้งคุณก็อยากจะทดสอบความจริงใจของผู้อื่น แต่กลับทำให้ตนเองต้องเสียโอกาส หรือเสียผลประโยชน์แทน ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่ง ลงท้ายด้วยเลข 4 แสดงว่าคุณจะมีคนคอยเป็นห่วง จะเป็นที่รักใคร่ของผู้ใหญ่ แต่มักจะต้องมีเรื่องเข้ามา จนคุณรู้สึกเหน็ดเหนื่อยอยู่เหมือนกัน เพราะเลขนี้เป็นเลขแห่งจักรพรรดิหรือแม่ทัพ ที่จะต้องคอยดูแลปกป้องประชาชนหรือลูกน้อง ให้อยู่อย่างสงบ เลข 4 เป็นเลขแห่งความสำเร็จ ความยิ่งใหญ่ ความก้าวหน้า ความท้าทาย หากจะให้มีความเจริญก้าวหน้าเร็วๆ ก็ต้องกล้าทำ กล้าแสดงออก กล้าตัดสินใจ แต่ระวังจะมีเพศตรงข้ามหลงรัก และมักจะมีคนชอบนินทาว่าร้าย แต่ถ้าคุณไม่สนใจสักอย่าง ชีวิตก็จะต้องมีแต่ความสุขทั้งกายและใจ ลงท้ายด้วยเลข 5 มีความรับผิดชอบ หนักแน่น เป็นผู้ใหญ่ สามารถเป็นที่พึ่งพาและพึ่งพิงในยามที่ต้องการคำแนะนำหรือคำปรึกษา แต่ด้วยตัวคุณเป็นคนที่ยึดติดในหลักการและกฎเกณฑ์ จนคนรอบตัวอาจจะไม่ชอบและถูกนินทาเป็นประจำว่าเป็นคนขี้บ่น จุกจิก ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว คุณแค่ต้องการความเป็นระเบียบเท่านั้นเอง นับเป็นข้อเสียที่ทำให้คุณอยู่กับคนหมู่มากได้ยาก ทางที่ดีควรรู้จักผ่อนปรนในจุดนี้ลงบ้างก็ดี ลงท้ายด้วยเลข 6 คุณเป็นคนที่มีผู้คนรักใคร่เอ็นดู ไม่ว่าจะทำอะไรก็สามารถประสบความสำเร็จได้ไม่ยาก หากเป็นคนที่บำเพ็ญภาวนา จะเป็นคนที่มีจิตเหนือธรรมชาติ มีสัมผัสที่ 6 นอกจากนี้เลข 6 ยังแสดงถึงการเป็นคนที่มีระเบียบแบบแผนเป็นของตนเอง รักษาความสะอาด จิตใจดี ชอบช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ แต่ในบางครั้งก็เป็นคนที่จู้จี้จุกจิกอยู่บ้าง สำหรับในเรื่องความรักไม่มีอุปสรรคอะไรมากนัก จึงไม่ค่อยจะได้มีสถานะโสดนานเท่าไหร่ และมักจะเลือกคนที่ดีที่สุดให้กับตนเองเสมอ ลงท้ายด้วยเลข 7 เป็นหมายเลขที่ต้องเดินทางเพื่อทำการค้า เป็นไกด์ หรือทำงานที่ต้องมีการเจรจาอยู่ตลอดเวลา จะทำให้ประสบความสำเร็จ ระวังจะมีปัญหาเรื่องรักๆใคร่ๆ เกิดขึ้นในครอบครัว หรือเรื่องรักสามเศร้า เกิดขึ้นในชีวิตคู่ ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณก็ไม่ต้องวิตกให้มาก เพราะทุกอย่างจะคลี่คลายได้ด้วยดี การเงินถึงจะไม่คล่องบ้างบางครั้ง แต่ก็ไม่ใช่ปัญหา เพราะหมายเลข 7 เป็นเลขที่ส่งลาภผลอยู่เนืองๆ หากผู้ใดที่ได้หมายเลข 7 และก็ยอมเหนื่อยหน่อยในระยะเริ่มต้น และอีกไม่นานจะมีความสุขโชคลาภเพิ่มพูน และจะได้รับความสุขกับมิตรบริวาร ลงท้ายด้วยหมายเลข 8 คุณถือเป็นคนที่มีความโดดเด่นในแวดวงสังคม และมีไหวพริบและฉลาดในการเจรจา โดยส่วนตัวชอบเทคโนโลยี ความทันสมัย จนบางครั้งอาจจะหลงไปกับสิ่งเหล่านั้นจนเกินเหตุ ควรที่จะฝึกตนเองห้ามใจไว้บ้าง ยึดสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นที่พึ่ง จึงจะได้พบกับความสุข อย่าแรงในเรื่องผิดศีลธรรม เพราะเลขนี้เป็นเลขแห่งความลุ่มหลงมัวเมา ขาดสติ ถูกชักจูงได้ง่าย ลงท้ายด้วยเลข 9 แสดงถึงอำนาจความยิ่งใหญ่ หากเป็นผู้นำจะเจริญก้าวหน้า ทำงานด้วยสมองเป็นนักพูด นักบรรยายจะมีชื่อเสียงโด่งดัง แต่หน้าที่ที่เหมาะคือผู้เผยแพร่ศาสนา จะมีผู้คนยกย่องสรรเสริญ และยังมีจิตสัมผัสเหนือคนทั่วไป บางครั้งสามารถรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า ใครได้หมายเลข 9 จะเป็นผู้อยู่เหนือลิขิตสวรรค์ จะทำอะไรก็สามารถประสบความสำเร็จได้ด้วยตนเอง